ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับเซลล์ส้มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ส้มเก็บภาพรถ Swift ตัว จี แอล Next มาฝากกันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ราคานี้จะเป็นสีทั่วไปนะคะ สีที่มีเบื้องต้นก็คือสีน้ำเงิน สีแดง สีเทาดำ สีดำ และสีขาวนะคะ สำหรับสีขาวจะเพิ่มเงินอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ และอีกสีที่หกนะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงินนะคะ ค่ะสำหรับรถ Swift จี แอล Next คันนี้นะคะ จะได้ชุดแต่งด้านหน้านะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งทูโทนนะคะ ดำแดงด้านหลังนะคะ สองข้างนี้ไปเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นวันนี้ที่ส้มนำมาฝากกันนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะคะ ค่ะสำหรับ Swift ตัว จี แอล Next นะคะ ภายในตัวรถนะคะ ก็จะมีจอเชื่อมบลูทูธได้เลยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ มีฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะคะสำหรับการเปิดวิทยุ แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ในตัวนี้ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ มีถุงลมสองจุดค่ะ ภายในตัวรถก็กว้างนั่งสบายนะคะ เบาะข้างหลังก็สามารถพับได้นะคะ หกสิบสี่สิบค่ะ นี่ค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก สี่ สี่ สอง ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ